สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายอรจะพามาเก็บบักทันป่าเด้อจ้ะเด้อ บ่รู้ว่าจะมีหรือบ่ ปีกายมีอยู่ในแถวนี้ บักทันป่า วันอาทิตย์ก็ได้มาย่างป่าจ้ะพี่น้อง วันอาทิตย์ยามเฮ็ดงานก็ได้มาค่ำๆ ฟ้าวๆ อู้ นี่เด้พี่น้อง มีอยู่ แต่มันอยู่สูง สิเอาได้บ่นี่ บักทันป่านี่ นี่จ้ะ บักทันป่า ยายอรสิเอาได้บ่นี่ มีฮอดหนามพุ้นน่ะ ดกอยู่เด้พุ้น สูงๆ พุ้นน่ะ มันมีแต่หนามจ้ะ สิเอาได้บ่น้อ เก็บทางพี้ มาเก็บทางพี้ ทางพี้ต่ำๆ หน่วยใหญ่ๆ ต้นนั่น แต่มันสูงโพด อันนี้ก็ดกพี่น้อง อย่าล้มเด้อ อย่าล้มเด้อ อย่าล้มนะ อย่าล้มนะ เบิ่งแหน่ เป็นกองๆ อยู่พี่น้องนี่ โอ้ย บักทันป่าดกมาก เห็นบ่จ้า บักทันป่า หน่วยใหญ่ๆ จ้าพี่น้องเอ๋ย อันนี้ นะ ดก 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 นี่ เจอเก็บบักทันป่าพี่น้อง เนี่ย อันคันเอาไปดองสิแซ่บบ่นอนี่นอ เก็บบักทันป่าพี่น้อง ดกแฮง กำลังพอกินส้ม ดก ดก นี่ พี่น้อง โอ้ นี่ บักทันป่า เอาไปกินส้มจ้ะ เอาไปกินส้ม ดก ไปกินส้มจิ้มพริกเกลือ พุ้นพี่น้อง นะ ดกอยู่จ้ะ ต้นนี้ พอเอาได้ เอาได้ อุ้ย ดกอยู่นั่นน่ะ เต็มเลยจ้ะ นี่ เบิ่งแน่จ้ะ ดูสิคะ บักทันป่านะคะ ได้ยินเสียงรถบ่จ้ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ ทางรถ เออ พู้นน่ะ บักทันป่า บักทันป่า คนไทยมันจะเอิ้นบักทันป่า แต่ว่าที่จริงมันเป็นลูกพรุนป่าจ้ะพี่น้อง ลูกพรุนนะ ดกๆ เห็นบ่ มื้อนี้พาเบิ่งผลไม้ป่าจ้า นี่จ้า ได้พอกินแล้ว ได้ส่ำนี่จ้า นี่กะต่าสวย เห็นบ่ กะต่าสวยนะคะ พอแล้วจ้ะพี่น้อง ใกล้ทางรถ ได้ยินแต่เสียงรถบ่ ต้นนี้สูงโพด เอาบ่ถึง มันได้มาเลาะป่าม่วนๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะเด้อ ยายอรว่าจะไปหาเบิ่งเห็ด คือสิบ่มีดอก เห็นคนไทยเพิ่นไปหามาแล้วพี่น้อง พุ้น เพิ่นเอาเมือแล้วพุ้น เต็มถุงเลย คือสิบ่มีดอกพี่น้อง เพิ่นหาเบิดก่อนละ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ